พี่น้องครับทำไมผมถึงบอกว่าอีกครั้ง เพราะผมมาที่นี่บ่อยมากเพราะตกหลุมรักคนร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ พี่น้องครับแล้ววันนี้ไม่ได้มาคนเดียว8 เขตร้อยเอ็ดมาอยู่ที่นี่ พี่น้องครับ และนี่คือการ ปิดการปราศัยของเราที่ภาคอีสาน พี่น้องครับวันนี้ เส้นทางแห่งความหวัง กำลังจะเริ่มขึ้น พี่น้องครับวันนี้ หลายพรรคการเมือง พูดถึงสิ่ง ที่สร้างความขัดแย้ง แน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง พวกเราเดินทางมาร่วมกัน และวันนี้ประเทศไทยรอไม่ได้ พี่น้องครับ ความรู้สึกในใจทุกคนมีอยู่ สิ่งที่อัดอั้นตันใจเรามีอยู่ แต่วันนี้เพื่อให้ประเทศ เดินทางไปข้างหน้าได้ ทุกสิ่งทุกอย่างพวกเราต้องเริ่มกัน พี่น้องครับ แน่นอนครับวันนี้ ผมมาที่นี่ เพื่อบอกกับพ่อแม่พี่น้องร้อยเอ็ดทุกคนว่าพรรคเพื่อไทยวันนี้ เราพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงความฝันความหวังของพ่อแม่พี่น้องให้เป็นความจริงครับ พี่น้องครับและนี่คือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน พี่น้องครับ ผมเดินมาตั้งแต่ข้างหลังผมเดินมาทุกวัน วันนี้หลายคนมาเพราะความหวังของปากท้อง บางคนมาเพราะความหวัง ของการต่อสู้ของเขาและนี่คือเพื่อนของเขาเพื่อมาให้กำลังใจ พี่น้องครับ ร้อยเอ็ดกับพรรคเพื่อไทย เราอยู่ด้วยกันมานาน และนี่คือแผ่นดินและแดนดิน ที่มีคุณค่าและมีบุญคุณกับพรรคเพื่อไทยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไม่ว่าจะทำนโยบายยังไงก็จะไม่ลืมร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้เราโชคดีแค่ไหน ที่ร้อยเอ็ดมีคนดีๆมีคนได้เข้าไปเป็นรัฐมนตรีมากมาย และแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องถ้าครั้งนี้เหมา8 เขตให้เรามีรัฐมนตรีจากร้อยเอ็ดแน่นอนครับพี่น้องครับ เอาไม่เอาครับพี่น้อง เอาหลายๆคนเลยไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับและนี่ไม่ใช่เป็นกันง่ายๆ แต่ละคนต้องมีความรู้ความสามารถและนี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยหามาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน พี่น้องครับวันนี้คุณภาพชีวิตที่ดีผมพูดหลายครั้งเรื่องการแก้หนี้ แน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องเข้าไปวันแรกเริ่มทันทีต้องแก้หนี้ทั้งระบบครับพี่น้องครับ พี่น้องครับหากเป็นหนี้วงเงิน 200,000 บาทหนี้เสียจ่าย 10% ตัดจบให้พ่อแม่พี่น้องครับ พี่น้องสูงอายุมีเยอะไหมครับพี่น้องครับ เยอะเหมือนเดิมเยอะทุกที่พี่น้องครับ 100,000 บาทหนี้เสียปิดทันทีครับพี่น้องครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับเหมือนเดิมนะครับ 500,000 บาทวงเงินเพิ่มเติมพักชำระหนี้3 ปีครับพี่น้อง พี่น้องครับและนี่คือเรื่องการเกษตร ประเทศไทยมีเศรษฐกิจ3ขา 1 คือการเกษตร 2 คือ SME OTOP และ 3 คือภาคการท่องเที่ยว พี่น้องครับวันนี้เขาบอกว่าร้อยเอ็ดเป็นเมืองผ่าน ผมขับไปขับมาร้อยเอ็ดสวยมากและไม่อยากกลับบ้านเลย พี่น้องครับวันนี้เราทำให้ร้อยเอ็ดเป็นหมุดหมายที่คนทั้งโลกอยากมาดีไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับและนี่หมายถึงประเพณี นี่หมายถึงวัฒนธรรมอันดีของร้อยเอ็ดที่พวกเราต้องส่งเสริม วันนี้บางวัฒนธรรมกำลังจะหายไป พี่น้องครับสิ่งดีๆไม่ต้องเปลี่ยนแปลง อีสานเรามีสิ่งดีๆพี่น้องครับผมจะทำให้อีสานเป็นหนึ่งในหมุดหมายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของประเทศไทยครับพี่น้องครับ และคนไทยต้องเท่าเทียมกันครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเราจะหารายได้เข้ามาโครงการต่างๆเราเป็นโครงการหารายได้ พี่น้องครับวันนี้หากผมมีรายได้ขึ้นมารัฐบาลเริ่มมีรายได้ขึ้นมาในปีแรกผมประกาศตรงนี้ก่อนเลยครับพ่อแม่พี่น้องว่าเราพร้อมลดอำนาจรัฐคืนอำนาจสู่ท้องถิ่นคืนอำนาจสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนครับพี่น้องครับ พี่น้องครับและเรื่องนี้หมายถึงถนนหนทางของพ่อแม่พี่น้องการบริหารจัดการน้ำท่วมอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด พี่น้องครับ เราหาเสียงเราไม่ได้หาแต่กระดาษพี่น้องครับเรามีโครงการ เราทำมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ พี่น้องครับแน่นอนต้องมีเงินเข้ามา ในบางครั้งหากใครขายนโยบายพ่อแม่พี่น้องต้องถามว่าเอาเงินมาจากไหนเงินภาษีพ่อแม่พี่น้องหรือเปล่าและนี่คือจิตวิญญาณเงินร้อยเอ็ดก็ต้องอยู่ที่ร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ พี่น้องครับนอกจากนี้เรื่องเกี่ยวกับการศึกษาของลูกหลานชาวร้อยเอ็ดคนอีสาน พี่น้องครับ ผมไปเรียนที่ไหนคนอีสานสอบได้ที่หนึ่งตลอด แล้วทำไมคนอีสานต้องไปเรียนที่อื่นไม่เรียนที่นี่เหรอครับพ่อแม่พี่น้องครับ อำนาจต้องอยู่ที่นี่ใช่ไม่ใช่พี่น้องครับ พี่น้องครับพี่น้องยังจำ30 บาทรักษาทุกโรคได้ไหมครับ พี่น้องครับและนี่คือหนึ่งในนโยบายที่หลายคน บอกว่ามันทำไม่ได้พี่น้องครับ20 กว่าปีที่ผ่านมามีพรรคการเมืองหนึ่งยืนขึ้นมาแล้วบอกว่าไม่ว่าจะยากยังไงก็แล้วแต่นี่คือประชาชนประชาชนต้องได้เข้าถึงการรักษาที่เท่าเทียมกันเพราะนี่คือประเทศไทยครับพ่อแม่พี่น้องครับ และแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องด้วยความสบประมาท30 บาทรักษาทุกโรคเราทำสำเร็จครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อประชาชนชาวไทยครับพ่อแม่พี่น้องครับ พี่น้องครับแน่นอนครั้งนี้เราสานต่อ30 บาทรักษาทุกที่พี่น้องที่อยู่ห่างไกลต้องเข้าถึงการรักษาที่เท่าเทียมกัน พี่น้องครับ สิ่งสุดท้ายที่จะพูดวันนี้คือเรื่องปัญหายาเสพติด เรื่องปัญหาสแกมเมอร์เรื่องปัญหาทุนเทา พี่น้องครับประกาศสงครามแต่ผมจะให้มันเป็นสงครามครั้งสุดท้ายปราบยาเสพติดไม่จบไม่เลิกครับพี่น้องครับสแกมเมอร์ต้องออกไปไม่หมดไม่เลิกพี่น้อง พวกทุนเทาไม่หมดก็ไม่เลิกครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องครับแน่นอนครับเรื่องนี้คือเรื่องการทำรัฐบาลดิจิตอลทั้งระบบ เป็นการดูแลพ่อแม่พี่น้องด้วยวิทยาศาสตร์ข้อมูล หลายคนบอกว่าประเทศไทยไฮเทคไม่ได้ ประเทศไทยสู้ประเทศอื่นไม่ได้ ประเทศไทยไม่มีทางไปมากกว่านี้พี่น้องครับนี่เป็นสิ่งไม่จริงถ้าวันนี้นายกรัฐมนตรีชื่อยศชนันครับพ่อแม่พี่น้องครับ และวันนี้ประกาศศักดาพร้อมกันพ่อแม่พี่น้องครับขอ101 8 เขตได้ไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับผมเข้าไปคนเดียวไม่ได้นะครับพี่น้อง ผมขอ101เข้าไปกับผมได้ไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้ผมขออนุญาตขานชื่อนะครับ ไม่ได้เรียงตามลำดับอายุนะครับเรียงเจ้าภาพก่อนนะครับครั้งนี้ เขต6สุวรรณภูมิเรานะครับเขต6เบอร์4ทองลีมีหินกองครับพี่น้องครับ เลือกให้ถล่มทลายได้ไม่ได้พี่น้อง พี่น้องครับผมขอเรียงนะครับ เขต1มานะครับ เขต2เบอร์4ฉลาดขามช่วงครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ฉลาดขามช่วงครับพี่น้อง เขต4เบอร์4ครับพ่อแม่พี่น้องสุประสิทธิ์กอเจริญยศพี่น้องครับ เขต5เบอร์6จิราพรสินทุภัย เขต8เบอร์6ชยาภาสินทุภัยครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องครบถ้วนสมบูรณ์แบบ พี่น้องครับผมรอคอยสิ่งนี้มานาน ค่อนข้างหนักพอสมควรพี่น้องมันหลายกิโลอยู่ แต่ด้วยความจริงใจแล้วพ่อแม่พี่น้องลำบากกว่าผมเยอะครับพ่อแม่พี่น้องผมจะทำให้ดีที่สุดครับพ่อแม่พี่น้องครับเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคส่งยศชนันเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่33ของร้อยเอ็ดครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ